สวัสดีค่ะแล้ววันนี้เรามาอยู่ที่สวนสัตว์อยุธยาปาร์คนะคะ
จระเข้ทำการแสดงกระบอกทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นจระเข้สายพันธุ์อังกฤษกันทีเดียวจังหวะนะ
เราจะมาดูเขาโชว์ จระเข้
ยังไงครับสาดน้ำกันสู่พื้นลานกันสักก่อนนะครับ
นี่
ยังไงกันดีเรียบร้อยเสร็จสับจับไม้ไผ่ละบอลกระบองคู่ใจ อาวุธคู่กายครับท่านผู้ชมครับเดินเข้าหาจระเข้กันเสียผู้ชม ไม่มาการจับหางลากมาคุณหมอชาบุ
ลากจระเข้นะคะ
ตั้งวงมาได้สร้างหลายข้อเกียรติอัพสแตนพีว่ายังไงขยับขึ้นมาแล้วขอเสียงตบมือกันสักก่อนนะครับ
นี่
นี่ครับที่กรศักดิ์ก็ได้จุดสตอปกันสักก่อนนะหันหน้าตรงๆว่าโอ้ ฟังเสียงนะครับคุณหมอ แบบไหน ว้าว เสียงดังฟังชัดนะมิสเตอร์นะโอ้ยว่ายังไงฝั่งรถกิติศักดิ์
จะรอดไหมล่ะถ้างับมา
ขยับตัวโอ้โห นี่เล่นกันต้นเทียบต้นเทียบขึ้นมากันทีเดียวแหมถูกที่ต้องลากแล้วก็จับหางลากออกมาโอ้ยว้าว แหมจระเข้ฟาดหาง แหมฟาดไม่ถูกทางกันทีเดียวนะแหมยังไงดึงหางลากเอาไว้ซะก่อนนี่ว่าไงคุณหมอชาวุฒิ วันนี้วันสงกรานต์เรามิสเตอร์ เล่นน้ำหรือเปล่าแหมยังไงสร้างหลายก๋วยเตี๋ยวอัพสแตนพินขยับนิดนึงว่ายังไง โอ้โหจุดสต็อปแม่จอดกันซะก่อนก่อนนะ เคลียร์ตรีเข้าที่เข้าทางกันได้หนึ่งออกแรงลากออกมา ดึงออกมาอีก นิด หัวชูคอ ลากเอาไว้อีกหน่อยนี่หันหน้าตรงๆหัวเทพที่มีชื่อว่าโทนี่
จระเข้ชื่อโทนี่
ดึงออกมา ลากออกมานิดนึง
โทนี่นะคะ
ยังไง คอ คอ ว้าว แหมโทนี่มีขู่ด้วยนะไม่เจอนะ นี่อ้อมเขาด้านหน้า จ่า ว่าไง ว้าว ว้าว นี่อ้าปากชูคอขึ้นมาอย่างนี้งัดขึ้นมาอีกนิดนึง
ถ้ามันงับมาทำไงวะ
นี่ อ้าปากอย่างนี้คุณหมอที่เขาเรียกว่าจระเข้ยิ้ม หวานไหมยิ้มอย่างนี้ อย่างนี้ยิ้มน่ากลัว นี่เสี่ยวผู้เห่าข้านไทยเขือผ้าเคาะเบาๆสวัสดีแบบไหนทิ้งอาวุธแล้วชี้ไปที่ปากของจระเข้ ยังไง โอ้ มองดูอะไร มีกี่ซี่ 还有多少 66个牙โอเคครับ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะครับ เอ้ยนี่ห่าวสวัสดีทุกมุมทุกด้านเลยนะคุณหมอเกียรติศักดิ์โอ้ระวังระวัง เพราะแล้ว โชว์จะมาให้ดูกันเสียก่อน ยังไง โอ้ยมือหมา โอ้โห Now Mr. Chawut sleeping on the back of a crocodile. ชาวุธเซียนเซิน ซื่อใจเอ้ยหยีเป่ยซาน อ้าปากมันก็กว้างง้างปากมองดูสูงกันเลยนะครับตามหลักธรรมชาติแล้วจระเข้เราถูกหลังให้เดียวแวงตามมางับกันท่านผู้ชม มาดูมาลุ้นกันพร้อมกัน ว้าวโอ้โห แม่เมื่อกี้งับจุ๊บกับอยู่นะคุณหมอนะแม่นักแสดงเราต้องระวังพร้อมแล้วมาลงมั่นใจยังไงเคาะเคาะเคาะเสร็จสับค่อยๆยังไงนอนทับลงไปโบกมือ bye bye แม่ bye bye ถ่ายรูปกันซะก่อนตรงที่นอนลงไปในเกล็ดมันนิ่มไหมคุณหมอ ตรงไหน โอ้แถวหน้าท้องแม่โบกมือ action ไปรอบๆบ้านแล้วค่อยๆล็อกคอจระเข้ เขี้ยวมันเยอะนะก่อนนะ จะชมการแสดงฉากต่อไปครับการแสดงฉากนี้คุณหมอเกียรติศักดิ์แห่จะแสดงผู้ประจูบปากกับจระเข้ให้ได้ชมกันซะก่อนนะครับ บอกจระเข้อ้าปากกว้าง open your mouth ผมจะแสดงมิสเตอร์เกียรติศักดิ์จะไล่ kiss crocodile ก่อนจะแสดงผู้ไปจูบปากจระเข้นะครับคุณหมอเกียรติศักดิ์จะดึงลิ้นจระเข้ออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับเกียรติศักดิ์เซียนเซินรามเอ้ยเสือโถ เนี่ยตะกี้จระเข้เป็นยังไงอยู่ตรงไหนมาดูไปพร้อมๆกันนะครับเคาะปากลากมันพร้อมแล้วโชว์ขึ้นมาจับที่ปากทีนี้อายะ
เฮ้ย เฮ้ย
เย้ จะเป็นลิ้นจระเข้หนา2 เซนติเมตรนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับพังผืดที่จะมีการด้านล่างของจระเข้กันทีเดียว ว่าแล้วก็อ้าปากตรงนี้อีกหน่อยกดปากลากน้ำตรงบนพร้อมกันแล้ว โอเค มั่นใจลงสู่น้ำที่น้ำไปสู่ลู่สไลด์กันเลยนะบอกได้แหมวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวกันเลยท่านผู้ชมครับแหมนักแสดงก็สั่นนะจระเข้เจ้า
เอาแล้วนะคะ เอาแล้ว
โอ้ยทำไมไม่จูบคุณหมอ โอ้โห ใจไหลอีซื่อลองอีกสักรอบครับท่านผู้ชมรอบนี้จูบจริง ก่อนจูบจริงทำอะไรครับ โอ้โหนักแสดงของเราจะใช้แขนและล้วงเข้าไปในลำคอของจระเข้ ล้วงเข้าไปยังไงล้วงเข้าไปยังไงมาดูกันเลยครับเกียรติศักดิ์เซนป๋าเสือที่ชี่เออยิงกระโหลงหลี่เงียบค่อยค่อย จ้า มีอะไรนะคุณหมอ โอ้โห
ตบมือให้เขาก่อน
แหมไม่มีอะไรกันทีเดียวครับท่านผู้ชมว่าแล้วก็อ้าปากออกมากว้างๆสักรอบ
มันน่าจะฝึกมาแล้วแหละ
ปากบนเคาะปากบ้างเรียบร้อยเสร็จสับ โอเค มั่นใจลงน้ำกันแล้วทีนั้นก็สลูสไลด์กันเลยก็ได้ครับเรียบร้อยเสร็จสับไม่เราช้ากันเดินตรงมาสู่บล็อกสตาร์ ว่ายังไงกันดีหันหลังชี้มือ มองขวามองซ้ายแล้วแก พุ่งไปหาจระเข้เจ้า จูบไปแล้วนะครับโบกมือบายบาย บายบาย ยังอยู่ รสชาติ รสชาติอร่อยดีโอ้ ชมฉากต่อไปครับ เป็นตามศีรษะเอาจอดเข้าไปเลย สุดท้ายในการแสดงที่สนามชมใจอยากจะว่าเป็นกำลังใจเชียร์นักแสดงก็เชิญบอกทำการแสดงได้นะครับ3 นาทีไม่ได้